ติ๊กเจออีกแล้วคุณน่าดีใจแล้วพี่น้อง
มันไม่ธรรมดา ก้อนก้อน ขนาดจะเหลืองจะขาวอยู่น้ำกันขนาดบอกกิน
ป๊าพี่น้องโอ้ เพิ่งแต่ละดอกครับ
อ๋อ
โอ้ย
นี่ อ๋ออันนี้เรางูกเหลือง
ป๊าด
นี่ก็นี่ก็
งามดี
เห็นมันก็ นี่เท่านี้บอก นี่เท่าตะบานนี่เนาะ
จ้า
อืม
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกระเทินคร
สัวัสดีจ้าพี่น้อง
บ สวัสดียามบ่ายพาหาอยู่หากินขึ้นเขาอีกแล้ว
พาพี่น้องมาหาเห็ดระโงกอีกแล้วจ้า
ครับผม
ทางเขาสติ๊กเจอสองดอก
เจอสองดอก
เห็ดน้ำหมาก มือเศร้ามาหาตื้ม
มา หาตื้ม
ยังไม่ได้แกงของมือเศร้ากะ มาหาตื้ม
มาหาเพิ่มอีกเผื่อจะเจออีกครับ
สติ๊กเห็นแต่ไกลแล้วผู้บอกเคน
มาแปลงนี้ก็จะได้ยินเสียง แมงอี้ โอ้
มีหมูบ่ นี่จ้ะ
โอ้
เขี่ยก็เด้อเสือมันอยู่ใต้ใบไม้ มีหมูมีพวก
ละโงกเหลือง
ละโงกเหลืองหนึ่งดอก
แหกหมานก่อน
นี่ แบบนี้มันต้องออกแต่มันจะออกงอกออกหลาย ต้องมาลุ้นกันเนาะ
ครับ
เหมือนเดิม
เพราะว่าแถวนี้ เพิ่นกว้างอีดีครับต้องค่อยๆเดินไปเรื่อยๆค่อยๆสำรวจกันไป ว่าเห็ด มีให้เราเก็บเยอะเก็บน้อยแค่ไหนครับ ขอเจ้าที่เจ้าทาง ลูกช้างมันหมาในเด้อเจ้าป่าเจ้าเขา มาหาอยู่หากินกับปกปักรักษา แล้วเจอเห็ดหมูใหญ่ๆเนี่ยดู
ปีที่แล้วสติ๊กเคยเอาบอลสุ่มไผ่สี่ระบบโอเค มันจะออกหลายๆเนาะ
ยัง เนาะ ไป
นี่
เดินสำรวจกันต่อครับ
ไปจ้า
สติ๊กเจออีกแล้วพี่น้อง เรียกบอกเคมาเบิ่ง โอ้
ของไข่พี่ไข่นี่
กำลังเป็นไข่อยู่
วิสอง
คู่กันเลย
สอดส่งสายตา
เฉยเลยพี่น้อง โอ้ยออก
ประโยชน์กระเยด
ฝั่งละดอก
แต่ว่าดอกงามๆเลย
สวยขนาดเลย
ดอกเดียวอีหลี ถ้ามันมีมันต้องรุ่นเราข่าวเดียวเนาะ
แม่น
มันต้องเห็นเห็นหลายๆ
เหมือนเป็นรอยออกอีกแล้ว กระลอกกระแต
บอก
นี่ดิ
เสียงเหมือน
พี่พี่อยู่
เหมือนเอียง เหมือนน้ำ เหมือนต้นน้ำเลยนะ หากันต่อจ้า
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
เจอพี่น้องจำได้บ่บงนี่ต้นปาล์มน้อยต้นนี่ที่มันออกรอบก่อนฮะเมนเป็นจุ่มอยู่ฮะ
ที่ได้เป็นหมู่เนาะ หมู่ใหญ่ๆ
ดอกนี้โรยเลย ทำทำเชื่อต่อไปเนาะ
โอ้ยดอกนี้
สวยวะ ขอเสียงหน่อย
สวยขนาดเลย
ตื่มกันตื่มกัน
ตื่มกันตื่มกัน
เจอเธอระดอกก็ตื่มกัน
มา มาเราต้องเจอหมู่ใหญ่ๆมั่งแหละมาลุ้นกันเราต้องมีความหวัง ไปครับลุยกันต่อ
เดินเข้ามาบ่ใกล้พี่น้องเจออีกแล้ว
ดี พี่บอกแล้วเราต้องมีความหวัง
สองดอก
แปลงแปลงใหญ่ อ๋อคุณเนาะ แฝดบะ
<laughs> แพ็คคู่
แพ็คคู่
ดีสวยเนาะ
สวยจ้าตะกร้าไว้เลย ตะกร้าหมานของเรา ข้าฝ่าบ่ผิดหวัง
สองดอกอีหลี
เอากันต่อพี่น้อง แปลงนี้ที่เพิ่นมีหมู หมูพี่น้องถามหมูป่าบ่หมูหยังเป็นหมูผสมชาวบ้านเลี้ยงครับ เพิ่นที่เลี้ยงอยู่ตีนเขา
มีบ้านคนจากแถวนี้
เพิ่นที่ขึ้นมาหากิน ข้างบนป่าเฮ็ดนี่แหละ มา หากันต่อหากันต่อ
โอเค เดี๋ยวที่เห็นแล้วแล้วงูขาว
งูขาวก็มาอ๋อ
นี่ดิของไข่
อ่ะโธ่
มุดเข้ามาตักต้นมุดเข้ามา
โอ้ยพอดีสวยเลย
นี่
อืมเดี๋ยว
<laughs>
ไม้ก่อน ไม้ชนกล้องหมดแล้วนี่อ๋อพี่น้อง นี่ทั้ง
มันเคยออกอ้อมตอนี่บอกเคนส่งมึงดูมีบอก
ขาวทั้งเหลือง
อ้อมประสาทเลย
โอ้พอดีสติ๊ก
โอ้เสียงโอ้ดังแท้น้อง
เห็นบานๆขาวๆแป๊บๆแม่นเฮ็ดอยู่บ่ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
แต่ที่ยังบ่เห็น
โอ้เต็มเลย
ว้าว บานแล้ว
บานแล้ว โอ้ยออกในตออุ้ยดอกมักใหญ่
ดอกตุ้มก็มี
โอ้ยทางในก็มีสติ๊กเป็นไข่ มันขึ้นมาได้ฮะ
อืม
มันติดหากไม้
พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง
อ๋อติดรากไม้
สามดอกนี่บอกแค่น้องที่นี่ออก นี่นี่
ให้พี่น้องเบิ่งก่อน โอ้ ใหญ่ขนาดจนชนตอไม้โอ้ตัวกิ้งเลยสติ๊ก
เอาบอก อืม
อ๋อเนี่ยพี่น้อง
สามดอกสามดอก บักใหญ่
ดูดิ
ไหม
โอ้หมานหมาน
หมด กดไลค์กดแชร์พี่น้องออนซอนน้ำอยู่บ่ แม่ ที่จะทางบึงเบาเคียนอีหลี
นี่ขอขอเพื่อเร็ว ก็เอาเลย
ลูกหลานมาโอ้
หลานมาหาอยู่หากิน
ลูกหลาน มา
หมานคักเพื่อนพานหมานคักพี่น้อง
เด้
คุณน่ะ
เดี๋ยวเอาละเพื่อน
ละโงกขาว
อึ๊บ
เพิ่นขึ้นมาได้นะฮะ
แม่ นี่เขียนเป็นไข่
อ๋อบอกกินเข้ามาได้สติ๊กเก็บมาเลยจ้ะ
จะพาเขามานำ เป็นไข่ บิดบิดเบี้ยว
เพราะว่าเพิ่นโดน รากไม้รัดเนาะอ๋อเพิ่นเนาะ เพิ่นบานที่ซ้ำไดฮะ
ป้า โอ้ยเดี๋ยวเขียนเลย ดึงเอาเท่าที่เอาได้เด้อ
จ้า
มันถือต้นไม้ทับไว้อยู่
ได้ปะ
ให้ดอกเพิ่นหน่อยนึง
อืม
ให้ดอกนึงเพิ่น
ปา ด เมื่อเช้านี่เหลืองเต็มตะกร้าบัดนี้ขาวเต็มตะกร้า ไปไป หากันต่อหากันต่อ
ดอกนี้แสดงว่าเห็ดออกหลาย
ลุ้นกันพี่น้อง
ตัวเป็นขาวเต็มป่าบอกมามามา
สติ๊กเจออีกแล้วคุณน่ะดีใจแล้วพี่น้อง
มันไม่ธรรมดา มาเบิ่งก้อน มันอาจจะเหลืองจะขาวอยู่น้ำกันมันน่าบอกเห็น
อ๋อพี่น้องโอ้ เพิ่งแต่ละดอกครับ
อ๋อ
โอ้ย
อ๋ออันนี้เรางอกเหลือง
ปาด
นี่ก็นี่ก็
งามดี
เห็นมันก็ นี่เท่านี้บอก นี่เท่าแต่บานนี่เนาะ
จ้า
เต็มเลย
บานสวยขนาดเลยพี่น้อง
บานแข็งบานหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเห็ดงูเหลือง นี่นะ
นี่แต่ดอกใหญ่ๆอีกต่างหาก
แยกดอกแยกขา
เก็บเก็บเก็บโอ้ย ได้เติมพัก
ดอกแยกขา
สียิงตามป่นนี่ดอกใหญ่ๆแบบนี้
นะ
เสียงดังก๊อบ
เต็มตะกร้า
<laughs> โอ้ย ราชินีเห็ด คือเห็ดละโงกขาว น้องกำลังมา มา มาเจอเห็ดละโงกเหลืองกัน โอ้ เป็นก้อนๆแบบนี้สติ๊ก
ออกเป็นก้อนๆเลย เหลืองอันนี้ ป้ามันก็ออกกันแบบนี้ล่ะ คุณน่ะ โอเค คุณน่ะ
โอ้ อ๋อตัว เป็นช่อเลยนี่ถ้าเพิ่นแตกนี่ อืม หมานหมาน จอดเลย
ที่เต็มตะกร้าแล้ว
ไปไปไปหากันดิหากันดิ สติ๊กเจอเห็ดละโงกเหลือง
ดอกเดียว
ดอกเดียวโดดๆเลย คือบอกเป็นหมู่คือเห็ดละโงกขาวแน่ ทั้งเหลืองทั้งขาวสลับกันไป
โอ้ออกดอกเดียวก็เป็นเนาะ
ไปหากันต่อ สติ๊กเจออีหยัง
จักเฮ็ดหยัง นี่ดิเฮ็ดเบื่อป่ะพี่น้องแต่ที่ว่าเฮ็ดเบื่อเลยสีสันมัน
ดอกสีเขียว
มึงดูไตดอกมันค่ะ
ก้านก็เป็นสีเขียวใต้ดอกคือเห็ดเบื่อนี่
<laughs> พี่น้องเฮ็ดเบื่อแม่นบ่ บ่เคยกินสติ๊กว่าเฮ็ดเบื่อฮะแหละ
เห็ดเบื่ออะไรสติ๊ก
แต่ว่ามันชื่อชื่อเฮ็ดหยังอยากถามพี่น้องไงเด้ มันออก มีจอมปลวกพร้อม
สีเขียวเลย
สะดุดตาเลยเนาะ
จะดูตาแปะเบิ่ง ไปสำรวจกันต่อเดินเรื่อยๆ
ลัดหน้าลัดตาเลย
โอ้ ตั้งตั้งงานเลย
นึกว่าไข่ละโงกบ่แม่นอันนี้ก็ โอ้ยบานเบิดบ่ได้มามือเดียว วันที่หนึ่งเขามาเนาะ
จ้า
ที่สองบ่ได้มานี่วันที่สาม เฮ้ เฮ้
ขาวงามขนาด
ป้า ฝ่ามือจางๆสติ๊ก
<laughs> ดอกปักใหญ่
ดีนะ ตะกร้าใหญ่ใหญ่ได้ตะกร้าพี่น้อง
ใหญ่
ถ้าตะกร้าน้อยเนี่ยสามดอกก็เต็มแล้วนี่
<laughs>
โอ้
ส่วนมากเจอเห็ดละโงกขาวหลายเนาะ
จ้า
ไปไปลุ้นกันอีกครับ เจออีกแล้ว หนึ่งไข่
เปิดบันย่างทั่วป่าเลย
ขาวเต็มตะกร้าคือเก่านะหมาน
อาหารคือเก่า
สติ๊กออกไปทางพุ่นไหน
ทางไหน เอาพี่ไปเลย
ชุบเอ้ย เบิ่ง
ทรายอยู่นั่นนี่อ้อมต้นปาล์มนี่
เบิ่งผลงานของเรา
เกือบเต็มตะกร้า
ดูดิ
ดอกตูมอยู่ข้างล่างเนาะ
หมานเห็ดระโงกขาวโอ้ยดอกไหนก็ได้พี่น้อง
ถ้ามาเมื่อวานคือสิมุกมุกอยู่เนาะคือจะแบบนี้ ทำนี่
ทำกับจานเลย <laughs> หมานคือเข้าบ่ผิดหวังครับ
จ้า
อยู่หากินกับบ่ผิดหวังและอยากได้กินคือเก่า
พอดีแหละ เอาไปตื่มตัวมือเศร้าเนาะ
ครับผมเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า